ใส่ร้ายป้ายรัก โดย อาริตา บทที่สิบห้า จักรภพโทรหาหล่อนอีกแล้ว หญิงสาวมองเห็นเบอร์ที่เรียกเข้ามา หล่อนไม่รับเพราะเป็นเบอร์เขา นั่งทำงานต่อเงียบๆเพราะเอางานมาทำ หล่อนจะส่งงานชิ้นนี้กลับไปบริษัทพรุ่งนี้ คาดว่าวันถัดไปหล่อนจะไม่มีเวลานั่งทำงานมากนัก ไหนจะประชุมที่โรงงานสีไหนจะต้องเตรียมพร้อมไปบ้านอยุธยา ไหนจะต้องพาเจ้าหนูแมวเหมียวไปดูโรงเรียนใหม่ หล่อนเขียนสิ่งที่หล่อนจำเป็นจะต้องทำเรียงลำดับก่อนหน้าหลัง ทำงานต่อได้อีกพักใหญ่ หนูแมวเหมียวก็เอาโอเลี้ยงมาวางให้หนึ่งกระติก ไปเอามาจากไหน เขามาขายหน้าร้าน คิดว่าอาหวันอาจจะอยากกิน หนูลองกินแล้ว หวานดี อร่อยชื่นใจ หล่อนค่อนข้างแน่ใจว่าแม่หนูตัวน้อยนี้ไม่น่าจะเป็นห่วงเจ้าหล่อนสำรวจไปทั่วโรงงานทั้งเขตบ้าน ทำความรู้จักสนิทสนมกับคนรอบตัวได้อย่างรวดเร็ว กระติกใบนี้เมื่อสอบถามได้ความว่า ป้าน้อยให้หนูเอามาใส่โอเลี้ยงให้อาหวันได้ ป้ายังซื้อขนมครกมาฝากหนูตอนเช้าด้วย ไปซื้อจากตลาด ตอนเย็นนี้สัญญาว่าจะเอาหนูไปตลาดด้วย ป้าน้อยคือแม่บ้านที่นี่ มีหน้าที่ทำอาหารให้กับคนงานและคนในบ้านโรงงานมีข้าวและกับอีกหนึ่งอย่างสำหรับคนงาน กับเหลืออย่างเดียวเพราะภาวะเศรษฐกิจไม่ดี จริงๆแล้วโรงงานอื่นแจกแต่ข้าวกับข้าวคนงานต้องหามาเอง แต่ทั้งนายเทวันและวีนาก็สงสารคนงาน เลยให้กับข้าวหนึ่งอย่างคืออาหารสามมื้อ เท่ากับทำอาหารวันละสามมื้อด้วยกัน ข้าวนั้นไม่จำกัดแต่อาหารจำกัดปริมาณ นี่คือสวัสดิการที่สามารถให้ได้อีกอย่างที่ให้ได้ไม่อั้นเหมือนกันคือน้ำดื่ม วีนาแม่หล่อนเป็นคนเชื่อถือเรื่องการให้น้ำกินมาก แม้น้ำจะเป็นของมีราคาไม่ต่างจากน้ำมันเสียแล้วในภาวะปัจจุบัน แต่วีนาให้น้ำกินกับคนงานเต็มที่ เหมือนยามทำบุญก็ใส่น้ำไปให้พระด้วยทุกเช้า วีนาก็ชอบทำบุญแต่ไม่ถึงกับเดินสายทำบุญหนักหน่วงเช่นอนุสรณ์สายสวรรค์จำได้ว่าหล่อนไม่เคยมีโอกาสใส่บาตรมากนัก แต่วีนาจะใส่บาตรและกรวดน้ำให้กับหล่อนด้วยทุกเช้า ยกเว้นตอนนี้วีนาไปนอนโรงพยาบาลเลยหยุดการตักบาตรไป แม่หนูไปฝากตัวกับนางน้อยเสียแล้วคงจะอิ่มหมีพุงกาง เพราะนางน้อยเป็นคนมีน้ำใจ เป็นแม่ครัวที่ไม่ยักยอกเงินงบค่าอาหารไปให้ตัวเอง พี่พรจันทร์บอกว่าให้มาดูแลอาหวันดีๆ อาหวันกินข้าวหรือยัง ให้เหมียวหาอะไรให้กินดี แกงถุงกับไข่พะโล้เมื่อวานยังมีเหลือนะ เหมียวไปทำให้เอาไหม ไม่ต้องจ้ะเดี๋ยวอาทำเอง เพราะจะให้ตัวเองเป็นภาระแม่หนูน้อยได้อย่างไรกัน แค่นี้ก็รู้สึกเหมือนตื้อๆขึ้นมาในอกอย่างประหลาดแล้ว แม่หนูแสดงความห่วงใยมีน้ำใจออกมา คนจะอยู่ด้วยกันตรงนี้สำคัญมาก แม่หนูที่เติบโตมาแบบขาดขาดไม่ได้เติมเต็มยังมีน้ำใจมาให้ และเงินที่ซื้อโอเลี้ยงก็มาจากเงินของแม่หนูเอง แม้เงินนั้นหล่อนจะหยิบยื่นให้ไปวันก่อนด้วยเงินร้อยบาท แม่หนูรู้จักการให้การแบ่งปัน หล่อนดึงตัวเมวิยามากอด รู้สึกว่าคงไม่ยากหากจะเติมใส่สิ่งดีๆลงไป แม่หนูแสดงออกมาแล้ว หล่อนได้แต่วิงวอนขอกับพระในใจว่า ให้แมวเหมียวน่ารักเช่นนี้ตลอดไปด้วยเถิด อดีตไม่ได้ทำให้หนูเหมียวขาดไร้การให้มันเป็นสิ่งดี อาหวันอย่ากอดหนูแน่น หนูหายใจไม่ออกแล้ว จ้า ไม่กอดแล้วจ้า ขอบใจนะ นานแล้วโอเลี้ยงสีดำรสเข้มที่ไม่ได้ลิ้มรส หล่อนไม่ได้อยู่กับที่พักที่มีรถเข็นมาขายโอเลี้ยงหรือกาแฟชงร้อนๆ ตอนนี้พวกกาแฟโบราณรถเข็นมีให้เห็นทั่ว แต่แถวที่พักหล่อนหรือที่ทำงานเรียกว่าไม่มี หล่อนกลับมาอยู่บ้านสภาพแวดล้อมที่ใกล้ถนนเป็นชุมชน รถเข็นขายของมีผ่านไปผ่านมาทั้งวัน และที่นี่ดูจะตื่นตาตื่นใจสำหรับแม่หนูเมวิยาเป็นอันมาก หล่อนแค่เตือนว่าอย่าออกไปเล่นที่ริมถนนหรือข้ามไปไหนๆ อย่าไปไกลจากเขตบ้าน ขอบเขตแค่หน้าร้าน และในโรงงานก็ไม่อยากให้เข้าไป โรงงานผสมสีกลิ่นสี ความไม่สะดวกสบายและอาจจะไม่ปลอดภัย อีกทั้งไม่เหมาะจะเป็นที่วิ่งเล่นของเด็กๆ วิ่งเล่นได้แค่ระหว่างตัวบ้านกับโรงงาน อีกอย่างคนงานชายก็มีเยอะ แม่หนูเป็นหญิง หล่อนป้องกันเอาไว้ก่อนประการหนึ่ง หล่อนไม่ได้ดูถูกคนงาน แต่ระมัดระวังเอาไว้ก่อนน่าจะดี ผู้ชายเกือบทุกคนแหละที่ต้องระวัง ไปนั่งเล่นกับพี่พรจันทร์ก็ดี อาหวันเหมียวสงสัยจัง สงสัยอะไร ทำไมเหมียวต้องเรียกพี่พรจันทร์แล้วเรียกอาหวัน ทั้งที่พี่พรจันทร์แก่กว่าอาหวัน หญิงสาวหัวเราะ เพราะหนูเรียกตามอาไง จะเรียกอาพรจันทร์ก็ได้ เรียกป้าได้ไหม อุ๊ย ไม่ได้จะเหมียว ทำไมล่ะ เขาแก่กว่าอาหวัน ไม่มีผู้หญิงคนไหนอยากเป็นป้า แล้วหล่อนก็หลิ่วตาให้หลานสาวข้างหนึ่งอย่างรู้กัน เหมียวก็เป็นผู้หญิงเหมือนกัน จำอาเอาไว้จะเรียกใครว่าป้า เราต้องดูก่อนว่าเขาพร้อมจะเป็นป้าเราไหม แล้วอีกอย่างเขาแก่เกินไปจริงไหม พี่พรจันทร์เขายังเป็นสาวๆอยู่เลย หากจะไม่เรียกเขาว่าพี่ก็ควรจะเรียกแค่น้าหรืออาเท่านั้น เด็กหญิงตัวน้อยหัวเราะไปด้วย เอาละจ้ะ อาจะทำงานก่อน บ่ายๆจะพาไปหาคุณปู่คุณย่าที่โรงพยาบาล งั้นเหมียวไม่กวน หล่อนทำงานต่อและมีเบอร์แปลกๆเรียกเข้ามา หล่อนคว้ารับก่อนจะผ่อนลมหายใจยาว จักรภพ ไงคะ หล่อนทักทายกลับไปเหนื่อยๆ ไม่รับสายผมเลยนะ ไม่รู้จะรับทำไม ยังโกรธผม คุณรู้ว่าฉันโกรธไหม ที่จริงเราน่าจะตกลงกันได้ คงไม่เอาเรื่องเงินกู้จากทรัสต์มาบีบฉันให้ตกลงกันกับคุณ หากหวันตกลงผมจัดการเคลียร์ให้ได้ ตกลงอะไร เรื่องของเรา กำลังจะทวงหนี้หรือเปล่าพบ ใช่ หญิงสาวหัวเราะ พนักงานทวงหนี้หน้าใหม่หรือนี่ กังวานเยาะหยันทำให้จักรภพร้อนเผา เหลือสภาพแค่คนทวงหนี้ไงล่ะคะ ได้มอเตอร์ไซค์ประจำตำแหน่งด้วยไหม หวันไม่เอาหน้า ไม่ต้องออกนอกเรื่อง ไม่ได้นอกเรื่อง แต่ว่าขำ ผมจะจัดการกับหนี้นั้น หากเรื่องของเราไม่เรียบร้อย ไม่มีเรื่องของเราค่ะ มี เขาตอบหนักแน่น ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมหวันถึงเล่นตัวนัก แถมยังดึงเอาอาทัศภูมิมาเกี่ยวข้องด้วย เขาทำให้หล่อนโกรธ เล่นตัว เขาพูดได้อย่างไรกัน ฉันไม่ได้ยินยอมกับคุณแค่นั้น ทำให้ฉันกลายเป็นคนเล่นตัวอย่างนั้นหรือ ไม่จริงหรือไง หวันอยากเรียกร้องให้ผมสนใจกับหวันมากกว่าที่เป็นใช่ไหม ฉันว่าพูดไปคนอย่างคุณก็ไม่มีวันเข้าใจ เราน่าจะตกลงกันได้ ไม่ หวันแน่ใจที่ผมโทรมานี่น่ะ ผมให้โอกาสหวันมากสุดแล้วนะ คุณอยากทำอะไรก็ทำดีไหมคะ อย่ามัวพูดมาก ฉันเบื่อค่ะ อีกอย่างจะทวงหนี้ใครก็ควรจะทวงให้ถูกคนด้วยนะคะ เพราะฉันไม่ใช่พี่อนุสรณ์ อย่าบีบให้ผมต้องจัดการกับโรงงานนั่น ผมอาจจะยึด แล้วหวันคิดดูแล้วกัน ใครบ้างจะทนไม่ได้ ผมเพิ่งได้รู้จากคนของผมว่าอนุสรณ์ยังไม่กลับ เขาหายตัวไป แต่ภาระหนี้สินที่เขาเอาโรงงานมาค้ำเอาไว้ไม่ได้หายไปกับเขาด้วย อย่างน้อยผมจะทำให้หวันต้องเปิดเจรจากับผม แต่เมื่อเลยกำหนดเส้นตายอาจจะไม่ง่ายอย่างนี้อีกแล้วนะ ตอนนี้ผมให้โอกาส ผมไม่เคยให้ใคร จะต้องให้ฉันขอบคุณไหมคะสำหรับโอกาสจะฟันฉันนะ สายสวรรค์ถามกลับไปไม่ได้กลัวเขาโกรธแม้แต่น้อย หล่อนกลับมองว่าเขาเป็นคนเห็นแก่ตัว ผู้ชายคนหนึ่งที่หล่อนหลงคบกับเขามานาน เขารอโอกาสเพียงเพื่อจะครอบครองหล่อนเป็นเจ้าของหล่อนเท่านั้น คุณไม่ได้ขอฉันแต่งงานด้วยซ้ำ แต่งงาน ใช่ มันต่างกันตรงไหน ผู้หญิงคนอื่นก่อนหน้าฉันอาจจะไม่เคยขอให้คุณแต่งงานกับเขาก่อนจะโดนคุณฟัน แต่ฉันไม่ใช่ละกัน ทำไม ยังจะมีหน้ามาถาม สายสวรรค์เริ่มโกรธ ไปถามแม่คุณดีไหม เล่นแรงอีกแล้วนะหวัน พูดแรงไปด้วย เปล่า ฉันพูดให้คุณคิดได้ต่างหาก คุณลองไปถามแม่หรือพี่น้องหรือญาติผู้หญิงของคุณว่าเขาวางตัวกันอย่างไร ฉันไม่ใช่คนมักง่าย คุณจะมาล่อฉันด้วยเงินทองหรือของกำนัลไม่กี่บาทไม่ได้ ไม่กี่บาทพูดได้ยังไงกันหวัน เงินหลายล้านนะ คุณจะหมายถึงนี่ ใช่ เราพูดกันผิดประเด็นค่ะภพ ฉันอาจจะเคยชอบคุณ แต่เมื่อคุณทำร้ายฉันได้แบบนั้น คุณเจตนาไม่ซื่อเสียแล้ว ฉันก็ไม่รู้จะต้องคบคุณไปอีกทำไม ฉันจะไม่เป็นผู้หญิงอีกคนที่เดินเข้าไปให้คุณฟาดฟันเล่นตามใจจนเบื่อแล้วถีบหัวส่ง จะแลกกับเงินจำนวนมากขนาดไหนก็ไม่ใช่ฉัน คุณก็ไม่ต่างจากผู้หญิงโง่ๆอีกมากมายหลายคน ตรงไหนคะ คิดว่าการเสียตัวฟรีๆโดยไม่มีอะไรตอบแทนนอกจากการแต่งงานจอมปลอมเป็นสิ่งที่ดี ความรักต่างหากจักรภพ คนอย่างคุณลองพ่นคำพูดถ่อยๆแบบนี้ออกมา แปลว่าคุณคงไม่เห็นคุณค่าหรือความงดงามของความรัก ของอย่างนี้มันอยู่ที่การอบรมเลี้ยงดูนะ ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าแวดล้อมคุณที่ดูงดงามดูร่ำรวยมันมีอะไรซ่อนเร้น คุณน่าสงสารเสียเหลือเกิน น้ำเสียงของสายสวรรค์บอกความรู้สึกออกมาอย่างชัดเจน หล่อนไม่คิดว่าหล่อนพูดจารุนแรงกับเขา คนที่ดูจากองค์ประกอบภายนอกเหมือนจะเพียบพร้อมอย่างเช่นจักรภพนี้ จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่หยาบกระด้าง เขาฉกฉวยเอาสิ่งที่เขามีเพื่อจะทำร้ายผู้หญิง เขาเอาความรักมาหลอกล่อ ผมให้โอกาสคุณมากกว่าใครเสมอมา เราน่าจะทดลองกันก่อนแต่ง คุณไม่คิดหรอกหรือว่ามันอาจจะไปกันได้ดีหรืออาจจะไปกันไม่ได้ แล้วทำไมต้องรีบร้อนแต่งงานกันเพื่อจูงมือไปลงเหวด้วยกันเล่า การเรียนรู้โดยฉันไม่ต้องเสียตัวเป็นสิ่งที่ฉันยึดถือค่ะ ต้องการเล่นตัวใช่ไหม เปล่าค่ะ นี่ไม่ใช่การเล่นตัว โก่งค่าตัวสิ เปล่าอีกค่ะ หล่อนสมเพชเขามากกว่าจะโกรธ สมองเขาคิดได้น้อยนักสำหรับสิ่งดีๆ หรือเพราะคุณโดนกรอกหูจากอาทัศน์ หญิงสาวหัวเราะ หวันหัวเราะแบบนั้นหมายความว่าไง แค่นี้นะคะ จะทำงานต่อแล้ว และคงไม่ต้องให้บอกว่าอย่ามายุ่งกับฉัน หล่อนไม่ยอมคุยด้วยอีก หญิงสาวเร่งมือทำงานเป็นอันมาก และเมื่อจักรภพพยายามอีกหลายหนจะโทรเข้ามา หล่อนก็ไม่รับสาย ปล่อยให้สายนั้นเงียบไปเอง จนเขาอาจจะรำคาญหรือโกรธที่โทรมาบ่อยหน เขาก็เลยไม่โทรเข้ามาอีก สายสวรรค์ได้แต่คิดอยู่ในใจว่า หล่อนช่างแสนโง่ที่มองเขาผิดไป แต่หล่อนไม่ได้เสียใจ ไม่ได้อกหัก ไม่ได้ผิดหวัง ไม่ได้มีความรู้สึกทางลบมากไปกว่า โกรธตัวเองที่ดูคนผิดไป และดีใจที่หล่อนรอดมาได้จากค่ำคืนวันนั้น ทัศภูมิเพราะเขา หากไม่มีเขา หล่อนจะมีโอกาสแบบนี้หรือเปล่าหนอ ต้องขอบคุณเขา แต่ยังไม่มีโอกาสสำหรับการกระทำแบบนั้นจริงจัง นอกจากคำพูดบางคำที่ได้เอ่ยออกไปแล้ว จักรภพโกรธมาก เขาให้คนของเขาตามไปดูพบว่าสายสวรรค์ไม่ได้อยู่ที่คอนโดแล้ว หล่อนย้ายออกไป แม่บ้านแจ้งว่า หล่อนยังจ่ายค่าเช่าแต่ย้ายออกไปชั่วคราวเพื่อไปพักผ่อน เขาไม่ได้รู้มากไปกว่านั้น โทรหาหล่อนก็ไม่ได้ความอะไรมากนัก ยังจำได้ว่า หล่อนเรียกเขาว่าพนักงานทวงหนี้ หล่อนลดตัวเขาไปเป็นอันมาก สายสวรรค์เล่นตัวจนเกินพอดีเกินงาม เขาหงุดหงิดจนกระทั่งทัศภูมิมาบ้าน เขาเพิ่งรู้ว่าแม่เขาชวนทัศภูมิมากินข้าว หนุ่มคนเป็นอาไม่ได้มามือเปล่า มีไก่ที่ปั้นงดงามสีสันเหมือนไก่ ตัวก็เท่ากับไก่จริงๆมาฝากแม่เขาด้วย เขามองขวางๆ แม่เขาก็แสดงกิริยาเหมือนชื่นชม แม่ฮะ อยากได้ไก่ไปซื้อเอาดีไหม ทัศภูมิหันมามอง จะยอมซื้อไก่จริงๆ อย่างน้อยก็ดีกว่าได้ปูนปั้นทาสีทับ งานของเขาโดนลดต่ำลง แต่ทัศภูมิไม่โกรธ คุณจินดารีบท้วงลูกชายคนเดียว พบพูดเกินไป ผมซื้อให้แม่ได้นะฮะ ไก่แจ้ตัวสวย สักกี่แสนก็จะสู้ราคา ของพวกนี้มันคือราคาของหัวใจ อาทัศอย่ามาแก่สำนวนกับผมหน่อยเลย เจอก็ดีแล้ว คืนก่อนโน้นน่ะ จะให้ฉันพูดว่าไง คืนนั้น คุณจินดาจะห้ามลูกชายแต่จักรภพไม่ฟัง คนเขากำลังจะไปกันได้ดี มอมเหล้าผู้หญิง ทำร้ายเขาแล้วฟันเขานะ เรียกว่าไปกันได้ดี อาทัศอย่าแส่ได้ไหม หรืออาทัศจะฟันเสียเอง เลือดขึ้นหน้าจักรภพ แต่ทัศภูมิใจเย็นพอ อย่าเอาความชั่วของนายมาวัดตัวฉัน จักรภพถลันมาหา คุณจินดาร้องวีดใส่ร้ายป้ายรัก โดย อาริตา บทที่สิบหก จักรภพเป็นฝ่ายลุยมาก่อน ตอนแรกทัศภูมิก็อยากจะแต่ปกป้อง แต่เขายกแขนตั้งการ์ดรับเอาไว้และบอกกับจักรภพว่า อย่าทำแบบนี้เลยยิ่งมีแต่จะแย่ลง เพราะเขารู้ดีว่าความสัมพันธ์ของเขากับทัศภูมิเรียกได้ว่าแย่นัก เกิดเรื่องนี้อาจจะแย่มากไปกว่าเดิมก็เป็นได้ เพราะเขาตระหนักว่ามันไปซ้ำรอยเรื่องเก่าหลายปีมาแล้วที่ทั้งเขาและจักรภพ ยังอยู่ในวัยระห่ำรุ่มร้อนกับเลือดเนื้อของบุรุษเพศมากกว่านี้ทั้งยังคะนองเรื่องผู้หญิงที่ยอมแพ้แก่กันไม่ได้เพราะหมายถึงศักดิ์ศรีความรักหรือความชอบพอยังเป็นเรื่องรองลงไป เรื่องนั้นมันผ่านมานานหลายปีแล้วเรียกว่าจบแล้วสำหรับเขา แต่ทัศภูมิไม่รู้ว่านี่ได้จบสำหรับจักรภพหรือไม่ เพราะความสัมพันธ์มันบาดหมางและร้าวอย่างไม่สามารถประสานกันได้อีกนับจากนั้นเป็นต้นมาเขาเองพยายามลืมทุกอย่างลืมกระทั่งคนที่เคยรักเคยพึงใจ ไม่ใช่เพราะหล่อนแต่ร้าวลงเพราะน้ำมือของจักรภพจนทำให้เขาตัดใจลง แต่เพราะหล่อนก็ปวดร้าวไม่แพ้กัน และไม่ยอมทำตัวให้แปดเปื้อนหรือทำร้ายเขา หล่อนไปไกลล่องลอยไปยังไม่เคยกลับคืนมาแต่ยังมีอีเมลมาหาเขาสม่ำเสมอ จากน้ำเสียงในอีเมลทุกฉบับยังเจ็บปวดยังไม่ลืมในความทรงจำอันเลวร้ายยังทำให้เขารู้ว่าจักรภพทำผิดมหาศาลอย่างน้อยเพราะจักรภพเป็นคนตรารอยบาปเอาไว้ให้หล่อนไม่กล้ากลับมาเผชิญหน้ากับใครเพราะยังไม่เข้มแข็งพอแต่ทัศภูมิไม่ขอให้หล่อนกลับมา คนเรามีโอกาสสำหรับการเริ่มต้นใหม่เสมอเขาคิดเช่นนั้น ขอให้หล่อนกลับมาก็เท่านั้นเขาอาจจะไม่เดินกลับไปแสดงตัวตนในฐานะคนเดิมของหล่อนอีกทว่าเขาก็จะยืนอยู่ข้างหล่อนเสมอในฐานะเพื่อนคนหนึ่งเพื่อนที่เขียนคำว่าเพื่อนเอาไว้หนักแน่นในนิยามของความซื่อตรงห่วงใยและดูแลกันและกัน จักรภพไม่ยอมหยุดทั้งที่ทัศภูมิเพียงแต่ป้องกันตัวเองเขาจะยันจักรภพไปก็ได้แต่ไม่อยากทำต่อหน้าพ่อแม่ของจักรภพเองเขาคิดว่า เขาไม่ต้องทำอะไรมากเพราะตอนนี้นายวิสูตรเข้ามาอีกคนเขาส่งเสียงดังห้ามลูกชายคนเดียว ไอ้ภพจะบ้าหรือนั่นไม่รู้จักควรไม่ควร แล้วเขาก็ปรีเข้ามากระชากลูกชายออกไปคุณจินดาใจหายเลิกร้องไปชั่วขณะ เพราะรู้ดีว่าระหว่างลูกกับน้องชาย สามีเอนเอียงไปทางน้อง เธอเคยขุ่นข้องหมองใจมาแล้วเพราะว่า น้องแท้เสียที่ไหนก็แค่น้องเลี้ยงหรือเพราะเกรงใจพ่อแม่ที่แก่เฒ่าว่าไม่รักน้อง เลยเหมือนเข้าข้างน้องจนเหมือนรังแกลูกชายบ่อยหน เพราะความจริงเป็นอย่างนั้นแม้เธอจะแสดงท่าทีที่ดีต่อทัศภูมิเสมอมาแต่เธอไม่บ้าตามสามีเขารักลูกน้อยกว่ารักน้องได้อย่างไร ตอนนี้เขาขยุ่มปกเสื้อของจักรภพดึงออกมา ทำระยำอีกแล้ว ทัศภูมิยิ้มยิ้มขยับตัวนั่งตรงจัดท่าทางให้ดูดีเหมือนเดิมเขาไม่ตอบโต้กับจักรภพ เพราะเขาไม่อยู่ในภาวะใช้อารมณ์นำหน้าทุกอย่างอีกแล้ว การปะทะกันด้วยกำลังไม่ก่อให้เกิดอะไรตามมา นอกจากแตกร้าว ยิ่งเพิ่มรอยรุนแรง จักรภพไม่ยอมเลิกลา และกล่าวหาเขามากมาย เขารับรู้ว่าจักรภพเกลียดเขา มันเป็นความเกลียดชังรุนแรงน่ากลัว เขาไม่อยากจะพูดถึงสิ่งที่เคยเกิดขึ้น จักรภพถูกดึงออกแล้ว บิดาก็ผลักเขาจนเซ คุณจินดามาประคองลูกชายแทน เธอมองสามีตาเขียวปกป้องแม้จะไม่มีคำพูด ทัศภูมิมองอย่างรู้เท่าทัน เธอไม่ได้ชอบเขาสักเท่าไหร่ แต่ความที่เธอเป็นคนฉลาดพอที่จะนิ่งเฉยเอาไว้ ทำเหมือนไม่รู้สึกว่าไม่ชอบเขา ไม่ตั้งแง่ ในน้ำเสียงปกติไม่มีท่าทีทางลบใดๆ แต่ทัศภูมิก็ไม่โง่ หลายสิ่งหลายอย่างสัมผัสกันได้ เขาคิดเช่นนั้น แต่เธอจะเป็นอย่างไรมันเรื่องของเธอไม่เกี่ยวกับเขาเลย เขามองดูจักรภพที่ฮึดฮัดเหมือนโมโหอยู่ในวงแขนของคนเป็นแม่ นายวิสูตรมองหน้าลูกชายอย่างเคืองๆ ทำอะไรไม่คิด นั่นอาแกนะ อาที่ไหน ผมไม่มีอา เขาตอบสะบัดสะบัดมองเมิน ท่าทีกล้าวกระด้าง นายวิสูตรยิ่งได้ยินยิ่งโมโห ไอ้ภพ ก็นี่ไงอาแก อาทัศภูมิ เขาแสยะปากใส่บิดา แสดงความก้าวร้าวออกมาชัดเจน พ่อยอมรับมันไปคนเดียวละกัน ผมจะไม่มีวันยอมรับไอ้คนที่มันทำร้ายผม และผมไม่อยากเชื่อเลยว่าพ่อจะเห็นมันดีไปกว่าผมด้วย ไม่ได้เห็นดีกว่า แต่เพราะพ่อไม่อยากให้แกก้าวร้าวใส่อา ทำร้ายเขาต่อหน้าต่อตาพ่อ เพราะมันแสกับเรื่องผมอีกแล้ว พอนะภพ คุณจินดาห้ามลูกชายจะกระซิบเตือนเขาไม่ทันเสียแล้ว เธออยากจะเตือนเขาว่า บางเรื่องคุณพ่อยังไม่รู้พูดไปทำไมกัน แต่เธอห้ามไม่ทัน เรื่องอะไรอีกภพ จักรภพไม่ตอบ นายวิสูตรหันไปถามทัศภูมิ คนเป็นน้องก็นิ่งเฉย เอาแต่ยิ้มยิ้ม เอาสิทัศภูมิบอกพ่อฉันเลย แม้แต่คำนำหน้าว่าอา เขาก็ไม่เอ่ยปากเรียก จะเรียกไปใหญ่ เสียปาก เสียความรู้สึก ทัศภูมินิ่งเฉย แต่คนที่ไม่เฉยคือนายวิสูตร เขามองว่าลูกชายแสดงกิริยาเหลือทน เขารักทัศภูมิประดุจน้องแท้ๆ เคยช่วยพ่อแม่เลี้ยงตอนที่พ่อแม่ไปขอทัศภูมิมาเลี้ยงเหมือนลูก เขาก็ยอมรับในความเป็นน้อง ไม่ได้คิดว่าเป็นคนอื่น ทัศภูมิเป็นคนใจเย็นอารมณ์ดี และไม่เคยให้ต้องฉุกคิดถึงคำว่า เอาเลือดอื่นเข้ามาเลี้ยงมาดูแล เพราะทัศภูมิเป็นคนดี นิสัยดี เยือกเย็นหนักแน่น และมีสติมีเหตุผลไม่เคยทำให้พ่อแม่หนักใจ พ่อแม่แก่ๆที่ยังอยู่ แต่อยู่บ้านต่างจังหวัดนั้นก็ยังรักทัศภูมิเสมอต้นเสมอปลาย ทั้งสองคนล้วนแล้วแต่ประพฤติธรรมที่ชีวิตสุขสงบ พวกเขาไม่ได้ไปรบกวนบ่อยนัก แต่ทุกครั้งที่ไปหาพ่อแม่ นายวิสูตรจะได้รับการสั่งเสมอมาว่าให้ดูแลน้อง ทัศภูมิยังไม่มีครอบครัวพ่อแม่เป็นห่วง ครั้งหนึ่งเคยเกือบมี ทำไมนายวิสูตรจะไม่รู้ว่าเพราะใครทำล่มลงไป จะมีใครก็จักรภพคนเดียว ไม่บอกพ่อไปแล้วว่าเสือกกับเรื่องอะไรของฉัน ฉันไม่ได้เสือกนะภพ ฉันไปที่นั่นเพราะเอางานไปให้นายพอดี เกิดอะไรขึ้น ไม่มีอะไรหรอกฮะ คืนนั้นนายภพพาสาวไปมอมเหล้ากะจะฟันเขา เอาอีกแล้วเหรอ คนเป็นพ่อคราง หาเรื่องประจำ คุณจินดาหน้าตาไม่ดี เธอรีบบอกว่า มีเรื่องเข้าใจผิดกันนะคะคุณ เข้าใจผิดแบบไหน ก็ยายนั่นจะจับลูกเรา คุณก็พูดไป เขาผู้หญิงนะ โธ่ ทำไมดิฉันจะไม่รู้กำพืชมัน เพราะเป็นลูกหนี้ทรัสต์อยู่ ลูกหนี้ทรัสต์ พบบอกคุณพ่อสิว่าแม่นั่นเป็นหนี้ทรัสต์อยู่กี่ล้าน สามล้านฮะ แล้วแกจะเอาตัวเขาจ่ายดอกหรือไง บิดาถามแกมเยาะ จักรภพหน้าร้อนเผาไปหมดแล้ว เปล่าฮะ แต่เป็นเรื่องที่สายสวรรค์สมยอมเอง มอมเหล้าหรือสมยอม ตอบใหม่ เท่าที่ผมเห็น มอมเหล้า ทัศภูมิเข้าไปยุ่งพอดี เพราะฉันได้ยินผู้หญิงเขาร้องให้ช่วย หรือนายจะให้ฉันบอกพ่อนายมากกว่านั้น มีอะไรบอกพี่มาเลยทัศ คุณจินดากระสับกระส่ายกังวล จักรภพยังทำท่าท้าทายเหมือนไม่ใส่ใจ คืนนั้นผมแวะไปเอาของไปด้วย เจอว่ามีการทำร้ายกัน แล้วผู้หญิงคลานหนีออกจากห้องนอน โดนกรอกเหล้า โดนทุบ แล้วนายภพกำลังจะข่มเหงเขา สิ่งที่ผมต้องทำเพราะต่อหน้าต่อตาผม จะให้ผมละเลยได้อย่างไร ผมก็ถามผู้หญิงเขาด้วยแล้วว่าเขาสมยอมไหม เขาปฏิเสธเท่าที่สติจะมี แล้วผมมารู้หลังจากนั้นตอนที่เขาได้สติเต็มที่แล้ว เขาบอกว่าเขาไม่ได้สมยอม แต่เพราะจักรภพบังคับเขา โกหก ฉันจะโกหกเพื่ออะไร นายอยากให้พ่อฉันรักนายมากขึ้น ภพ พ่อนายนะ ฉันมันแค่น้อง นายอย่าลืมว่าอย่างไรฉันก็แทนที่นายไม่ได้ และเราลูกผู้ชายด้วยกันจริงไหม พูดกันความจริงหน่อยเป็นไร คุณจินดากระซิบเตือนลูกชายว่า พอก่อนเถิดภพ แต่ผมจะทนมันไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวแม่จัดการเอง อีกอย่างเรื่องหนี้ เขามองไปยังพี่สะใภ้ ตรวจสอบก่อนนะฮะ ลูกหนี้ตัวจริงไม่ใช่สายสวรรค์ แต่ทางทรัสต์กำลังไปทวงหนี้ผิดคน สายสวรรค์เป็นน้องสาวคนกู้เงิน ไม่ได้เป็นคนค้ำ ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร จะไปจัดการหนี้ก็ไปจัดการให้ถูกคน ถูกต้องตามกฎหมาย เอาคนไปทวงหนี้กับเขา ไปข่มขู่ระรานเขา มันไม่ถูกต้อง ระวังเขาจะฟ้องกลับ เรื่องนี้มันยังไง แต่มันจะต้องโดนยึดโรงงานสีนั่น เพราะมันเอาโรงงานสีประกัน จัดการให้มันถูกนะภพ นายอย่ามายุ่งแล้วกัน ฉันเคยยุ่งในทรัสต์เหรอ ทัศภูมิถามแกมหัวเราะ ทั้งที่ฉันมีหุ้นอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เขาอ้างสิทธิ์ของเขา คุณจินดาก็กระสับกระส่าย ห้าสิบเอ็ด ของพี่วิสูตร มีของนายอยู่เท่าไหร่ล่ะภพ มากหรือน้อยกว่าฉัน นายอยากจะให้ฉันแสดงตัวตนของฉันในทรัสต์บ้างไหม อ้างเสียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของฉัน หรือว่าไงฮะคุณพี่ เขาถามพี่สะใภ้แล้วมองมายังพี่ชาย ผมบอกตรงๆ ว่าจริงๆแล้วผมรู้จักพ่อแม่ของสายสวรรค์ และผมเข้าใจภาวะการเป็นลูกหนี้ที่พวกเขาเผชิญอยู่ เดี๋ยวผมขอคุยรายละเอียดกับพี่วิสูตรแล้วกัน อย่าแส่ จักรภพสำทับอีกหน และชายหนุ่มคนมีศักดิ์เป็นอาก็บอกว่า ฉันไม่เคยคิดจะแส่ แต่บางทีก็ต้องขอเสือก เหมือนเขากำลังท้าทายกับอำนาจที่จักรภพคิดว่าตัวเองมี มื้ออาหารนั้นกร่อยลงเพราะจักรภพสะบัดไป คุณจินดาเองก็เหมือนจะทนอีกไม่ไหว เธอเอ่ยขอตัวเหลือแต่พี่ชายกับน้องชาย ผมเสียใจมาทำลายบรรยากาศบ้านพี่เสียนี่ นานๆมาที ไม่เป็นไร อ้าว ว่าไป นายอยากจะพูดกับพี่เรื่องหนี้นั้นแบบไหน ผมอยากขอเจรจาประนอมหนี้ โดยเอาตัวนายเป็นประกัน หากพิจารณา ทำไม เขาเลยเล่ารายละเอียดให้ฟัง ที่จริงเงินแค่สามล้าน หากมันยังเรียกคืนไม่ได้ ผมยินดีจ่ายแทน แต่ผมไม่ขอบอกว่าผมเข้ามาจัดการตรงนี้ ให้ทางพี่วิสูตรช่วยจัดการแทนให้ที อาจจะเป็นการเรียกประนอมหนี้หรือยืดเวลาออกไปได้ไหมฮะ ทำไมจะไม่ได้หากนายรับรองแทน แต่ภพก็ทำให้พี่หนักใจนะ หนักใจอะไรฮะ ภพกับนายไม่ค่อยลงรอยกันเลย ผมไม่ถือเขามานานแล้ว แม้แต่เรื่องที่เคยเกิดขึ้น ฮะ ผมลืมไปหมดแล้ว ผู้หญิงคนใหม่นี่ชื่ออะไรนะ สายสวรรค์ แต่ทำไมคิดว่าเป็นคนใหม่ พี่สังหรณ์ใจชอบกลว่าสายสวรรค์จะทำให้นายกับภพยิ่งแตกร้าวจากกัน ผมเป็นผม สายสวรรค์ก็เป็นสายสวรรค์ พี่ไม่ค่อยสบายใจเลย พี่วิสูตรก็ทำตัวเป็นตาแก่ขี้กังวลไปได้ ไม่เอานะ ทัศภูมิเอ่ยปราม ผมเองไม่ทะเลาะกับนายภพมันหรอก มันลูกพี่ ผมเคารพนับถือพี่ แต่มันทำตัวน่าเตะ ถ้าผมทนไม่ได้ ผมก็จะลุกเตะเขาเอง มันคงจะยิ่งเกลียดนายนะสิ ผมอยู่ได้ฮะ ความเกลียดของภพทำลายชีวิตผมไม่ได้ คำตอบนั่นเปี่ยมไปด้วยความทรนง เดี๋ยวผมจะไม่อยู่บ้านสักเดือนนะฮะ ไปไหน ต่างประเทศหรือ ต่างจังหวัดฮะ จะไปอยุธยา อยุธยา อืม ไปบ้านคุณลอคุณวดีหรือ ไปทำไม เขาเรียกไปเป็นหนึ่งในตัวแทนรับมรดกร้อยกว่าล้านฮะ คำตอบแกมหัวเราะ ปู่กับย่าเขาว่าผมเป็นตัวแทนพ่อให้ไปอยู่สักเดือน ผมเห็นว่าไม่มีอะไรเสียหาย บ้านริมน้ำ ชีวิตแปลกๆ บางทีผมอาจจะได้อะไรอีกแยะ อีกอย่างผมอยากจะเห็นว่าสาแหรกเครือญาติที่ผมไม่คุ้นเคยมีใครอีกบ้าง ยังไงล่ะเนี่ย คือเขาจะเรียกทายาทห้าหกคนไปใช้ชีวิตร่วมกัน แล้วเลือกนะฮะว่าใครจะได้มรดกร้อยกว่าล้าน ผมเองไม่อยากได้ แต่ผมอยากไปสังเกตการณ์ คิดว่าคงจะแปลกและรสชาติสีสันดี